โอ้ น่ากินมาก
ฮะ
ครับเดี๋ยวเดินมาตรงนี้ให้ดูนะครับผมว่าสว่างแล้วนะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีดีนะครับผม แต่จากที่ดูนะ ก็ ในช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามามั่งแล้วครับไม่ใช่หนาตานะ มันก็มีมามั่งอ่ะ ที่อัปเดตให้เห็นตอนนี้คือ ถนนเส้นหน้าหาดป่าตอง ทำใหม่แล้วนะสายไฟฟ้าที่อยู่หน้าหาดตอนนี้ก็เอาลงหมดแล้วนะครับผม นี่ครับลองท้องให้เด็กก่อน ไก่ทอด โชว์หน่อยสิ
กลิ่นหอมนะ
หอมไหม
หอมที่สุดเลยหอมที่สุดในโลกในจักรวาลบวกหนึ่งเลย
<laughs> อร่อยไหม
แข็งอ่ะ
อ้าวมันก็หนังไก่ก่อนไงต้องเอาหนังออกเนี่ยไม่รู้จักของอร่อยแล้วตรงนี้
ก็ชอบหนัง
อ้าวยังบอกว่าแข็ง
อ่า
งาม
โอ้โหอ๋อ
อ่าเลย
อ๋อ
เป็นไง
โอ้
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวกินหมดก่อนแล้วค่อยให้เพื่อน
อือหือ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ครับวันนี้มาลองรสใหม่นะครับ Hot Cup Mala ไม่ต้องเติมน้ำร้อน
โอ้โห
แต่มาดูด้านในหม่าล่าน่าจะเผ็ดนะ
ตัว
อันนี้เขียนว่านู้นนะลูก
ฮะ
ห้ามรับประทานนะครับผม ถุงให้ความร้อนนะครับผมน้ำเข้าไป โอ้เดือดเลยลูกดูสิ
โอ้โห เดือดแล้ว
ดูนะใส่ลงไปก่อน เก็บได้ที่แล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เดือด เดือดปุดๆๆเลย
ไหน ดูหน่อยเห็นลมไหมคะ
ไม่ต้องพกน้ำร้อนมา กินได้เลย มาเปิดกันเลยดีกว่า
อ๋อ
ไงบ้าง <laughs> พร้อมทานแล้วครับผม มาดูนะครับโอ้ เส้นเปื่อยมากเลย เปื่อยกำลังดี อือหือ
โอ้โห
โอ้ ร้อนนะครับ ร้อนมากเลย แต่เครื่องมาใส่นี่จะพอดีมากเลยครับ แสดงว่าใส่น้ำเยอะไปนะครับ เวลาเพื่อนๆทำอย่าใส่น้ำเยอะนะครับ โอ้ กินเลยดีกว่า โอ้ ร้อนเลยน่ากินมาก
บาบาค่ะ
อืม ร้อนๆเลย
เหมือนแมงกะพรุนเหรอคะ เหมือนแมงกะพรุนผสมบะหมี่เผ็ดใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยนะพอดีอ่ะ
แซ่บไหมคะ แซ่บหลายไหม
อืม แซ่บหลาย
<laughs> เดี๋ยวแล้วแซ่บหลายว่าอะไรอ่ะ
<laughs> แต่ว่าอร่อยมากไง ว้าว อร่อยจริงๆเลย รสนี้ผ่านผ่านครับรสนี้ผ่าน
พูดว้าวให้ฟังหน่อย
ชิมอีกคำก่อน
ป๊าป๊าก็ผ่านดูสิ
อืม เดี๋ยว อืม เด็ด ดูร้อนๆอืม อืม ตั้งไว้อย่างนั้นอ่ะให้จริงนะประมาณสองห่อพอดีนะ
มันสีอะไรคะ
แดงๆอ่ะ
แดงออกส้มใช่ไหมอะคะ
ใช่ สีหม่าล่า
หมาล่าเหรอหมาล่าคือตัวอะไรอะ
หมาให้มันวิ่งเยอะๆ มันจะล้าลูก แล้วเขาเลยพูดเสียงเพี้ยนว่าหมาล่าหมาล่า
<laughs>
<laughs> ดูสิ
โอ้โหท่านผู้ชมอยากกินแน่พอเราเห็น
เห็นไหม เห็นชัดไหมอืม
เอ่อจะกิน มันทำไมตรงนี้มันเปียกอะ
โอ้ร้อน ร้อนอ่ะ อืม
แล้วเดาว่าอร่อยใช่ไหมคะ
เนี่ย ถ้าเกิดแบบว่ากลัวเวลาไปป่ากลัวไฟ ดับกลัวไฟแช็กหาย พกตัวนี้ไปเลยครับสามสิบห้าบาท อืม ได้อยู่นะ โอเค อืม มาทะเลไม่ต้องก่อไฟนะ
ฮะ
ถ้าอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวหรือมาม่าอย่างเงี้ยห่อมาได้นะ เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนจริง
เผ็ดร้อนเลย ไม่ต้องเติมพริกนะครับรสเนี้ยไม่ต้องเติมพริกบอกเลยจัดจ้าน
ก่อนสิ
วันนี้เดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนนะครับ เผ็ด ถ้าได้ไม่ต้องเติมพริกนะครับ ไม่ต้องพกไฟแช็กไม่ต้องต้มน้ำร้อนนะ อร่อยเด็ดนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวมาประปรายนะครับ เอ้ย วันที่รอคอยของเด็ก <laughs> มืดมาแล้วเหมือนกัน <laughs> มาเร็ว มูด มูด
มุด มุดมุดมุด
และคนออกกำลังกายเริ่มมาแล้วนะครับผมก็
สนุกอ่ะ
สนุกใหญ่เลยเด็ก <laughs> ชอบกันจังกับทะเลนี่
ไม่ได้ลง ในน้ำก็เล่นข้างบนนี้ก็โอเค ร้อนแล้วมาตั้งแต่ตีห้าตอนนี้เก้าโมงแล้วครับผม หมดแรงแล้ว ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ
ไม่หยุดอยู่แล้วล่ะหนูอยากเล่น
เล่นไม่หยุดอยู่แล้วนะครับ ไงก็ถ้าเกิดทุกอย่างดีขึ้นอย่าลืมมาเที่ยวนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้าต่อด้วยนะครับผม สวัสดีครับโชคดีโชคดีนะครับผม
สนุกอ่ะ